อันไอ สวัสดีครับพบกับผมพอเอนะครับ อันนี้เราจะมาทำอะไร
เล่น Blox Fruits ครับ
เออวันนี้เราก็ ฟาร์มเงินให้ได้ สูงพอได้
ทำเงินให้ได้สุ่มผลนะครับ ผมต้องไปเกาะจุยตัวเองมานะครับ
มัน
ตอนนี้ผมก็มีผล ผลสปริงกับผลทดลองอยู่เลยนะครับ ผลผมยังไม่ได้สปริงอะไรขนาดนั้น
อ่าผมให้เพื่อนผมพูดแล้วกันว่าผมจะฟาร์มนะครับ
การฟาร์มเป็นวิธีที่ดี ดีอย่างดีนะครับ แต่การสุ่มผลนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เราจะมีผลใช้ด้วย เมื่อเราอยากเปลี่ยนผลแล้วก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ผม ผมผมอยากได้ผ้าคลุมของโดฟามิงเกนะครับ
เดี๋ยวผมไปฟาร์มไปก่อนนะครับ
ปุ้มอย่างแรงติดไฟ นี่อู้เวลก็ไม่ขึ้นไม่เป็นไร ยังสุ่มผลไม่ได้อยู่
เดี๋ยวไปเกาะที่ตัวเองต้องไปก่อนนะครับ
งั้นเราก็ไปล่าตัวอะไรดีนะวอร์เดนดีกว่า
วอร์เดนได้เงินกี่บาทเนี่ยจำไม่ได้
นะครับ
เดี๋ยวไปเกาะทะเลทรายก่อน
ตึง ผมก็
เล่นมานานแล้ว
ผมก็ค้างครับ ฮะ มันแอป เอานี่ไงที่นี่ โอเคโอเค
ผมต้องเดินทางจากระยะไกล
นี่คืออะไร
เกาะกลางนี่ปกติติดบั๊กจริงๆแล้วทำไมพื้นที่น้ำเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ค้างครับโทรศัพท์ผมค้างครับโอเค ได้ละ ตอนนี้เราจะไปด้านหลับวอร์เดนกันนะครับ
โอ้ โอเคหายแล้ว โน้ไม่ติดบั๊ก
เพื่อนผมก็อยู่เกาะกลางอยู่นะครับเพื่อนผมเพิ่งเล่นนะครับ ไอดีเก่าโดดหายนะครับ
ไอดีเก่าอีกอีกไอดีนึงก็โดนแฮกนะครับ
อืมใช่ครับ ไอดีดูนี่ก็เพื่อนมีทั้งผลพระมีทั้งผลอาคามิติ เออใช่ใช่
ผลสันก็มีนะครับ
อืม โคตรเสียดายไอดีนั่น
ก็เสียดายก็เสียดาย รหัสเดอะโพดเก่า ก็เลยมาสร้างรหัสใหม่
ครับ
สร้างรหัสมาหลายรหัสแล้ว
นะครับผมผมก็สร้างรหัสอาหารเหมือนกันนะแต่รหัสนี้เป็นรหัสที่ผมเล่นนานที่สุดแล้วมั้งนะ ไอ้วอดเกิด
บอสวอร์เดน
ถ้ามันตีแล้วมันได้เลยอ่ะโอ้ก็ดีแล้วนะ
ผลเล็กนึงก็ดีอย่างนึง อืม
ตุ้ม อะไรเนี่ยคุณในเซิร์ฟอะไรเนี่ย
คุณไม่เจอ
คนในเซิร์ฟเลเวลชั้นอะไรนะผมก็อ่านไม่อ่านไม่ออก
อ่านไม่ค่อยออก
มึงอย่าพูดว่าอ่านไม่ค่อยออกนะเอเขาอ่านบ่ออกเลยล่ะ
ใช่ อ่านอ่านบอกบางคำบางคำแบบอ่านบอกเลย
เออบางคำอ่านออกนะครับบางอันอ่านไม่ออกเลยนะครับ ไม่รู้
แล้วผมก็จะตายน้ำครับ
เฮ้ยมันเปลี่ยนร่างแล้วทุกคน ย้ำกำลังมาเร็วๆไอ้มันถึกจริงนะเออ
ร่างสองจะถึกขึ้นแล้วใครเติมหกที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เอามาคาเวล
ตุ้ม ตุ้ม
โอ้สี่พัน
เอ้า ตัวอยู่ตรงนั้นแต่มันโดนผมตีช่วงนึง มาปุ้ม
ใช้ผลมากๆนะ ผมกับเพื่อนผมพากันใช้ผลมากๆกัน
เอ้ย
ไม่รู้ว่าจะเล่นผลอะไรแล้ว
คิวยังไม่ถูกโอเคไม่ได้นะคะไม่ดรอป
นานมากนะครับ มันก็จะโดด
มึงไม่เปิด damage ล่ะ
ฮะ
มึงไม่เปิด damage ล่ะ
อันใดวะ จำไม่ได้ นี่มาเปิดดาว
ไม่เปิดผิด
เปิด damage ขึ้น damage
มึงชื่อว่าอะไรกันนะ
เออในในใน Roblox เหรอ
อือฮึ
เอ เออะไร เอสิบสอง แล้วก็ Y สามสองหนึ่ง เล่นด้วยกันมาหลายปีแล้ว
ไม่ผมพูดมึงมึงสามสอง อันนี้เปล่า
ลงพ่อกระเป๋ามาพ่อมา
หนึ่งสองหนึ่งสามสองไม่ใช่เหรอ
เออกันนั่นแหละกันหนึ่งสามสอง
มึงบอกอะไร
นี่ยังแบบ
เอ
ไปทิ้งซะ
เออะไรก่อนนะ
เอหนึ่งสามสอง
เอ ไม่ใช่เลยนะ จัดเลยจัดเลยเอสิบสอง วาย หนึ่งสามสอง
ซื้อเสียกมาอีกแล้วติ
ใช่ใช่
อืมเอ
เสียกมันค่อยอยู่ในห้องน้ำ
แม่ก็บอกมาให้เลย
อืม
บ่จักแล้วหนูว่าเดี๋ยวก็เบิดแล้วหนูว่าหนูก็บ่ค่อย
อืม
เอ้าทำไมมันไม่เห็นขึ้นวะ
ไปอาบน้ำอยู่บ้าน
นี่ไงเข้าร่วม
ไปอาบน้ำอยู่บ้านยายก็ได้เนาะแม่เตรียมเสื้อผ้าไปให้
นี่เฮ้ยเมื่อกี้เข้าร่วมกลุ่มแล้ว เพื่อนผมก็เข้าร่วมกลุ่มแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนผมก็ค่าหัวประมาณ
ค่าหัวประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดูนะครับ
หมื่นห้านะครับ
ค่าหัวถือว่าเยอะเยอะพอสมควร
ต้อง เยอะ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 
ถ้าพ่อไปตีสี่ลุกขึ้นมาล็อกบ้านนำเด้อ ถ้าพ่อไปตีสี่ลุกขึ้นมาล็อกบ้านเพราะว่า แม่ทอดไก่เฮ็ดลูกชิ้นไว้จะต้มพะโล้
อืม นานนะพอ damage ถึงพัน ก็จะถึงผลได้แล้วนะครับขาดอีกประมาณสามแสน
ใช่ ไม่ใช่ละมัวละมัวละ
กะอีกหนึ่งแสน
ตัดที่ให้แม่มือน่ะ
เดี๋ยว
ผมว่าเพื่อน
สามหมื่นนะครับผมต้องการสามหมื่น
ผมว่าเพื่อนผมมั่วแล้วนะครับ
ล็อกเอากุญแจ
อีกอีก
ไม่นี่พอรับที่ลุง บ่รู้บ่รู้ เขาไปกับรุ่นเหรอ อืม
ตอนนี้
อีกหนึ่งหมื่นก็
แบบวุ่นวายมากเลยนะครับพี่ผมก็อยู่เพื่อนผมก็อยู่
ใครวะเนี่ย
อะไรวะอันนี้ก็อยู่นะ
อู้
แม่ก็อยู่ ซึ่งผมจะได้ไปต่างจังหวัดผมเลยมาดองคลิปไว้ก่อนเออ
อืมบอกผลมาก ดีดีแท้ๆหืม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 โดน damage โดน damage มันมีคนมาตีผมเนี่ย มันไม่ตีคนมาตีผมแตกไหมแตกไหม
ไม่เตะ
แตกไหมอ่ะ แตกไหมฮะ
ผมก็ต้องแบบ
มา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 
ตายน้ำไม่ตายน้ำยังไงวะได้ไงวะ มันต้องตายน้ำยังไงอ่ะเดี๋ยวผมกดตายน้ำก่อนนะ
อ้าวรัดหนึ่งชนะ เกมดีคุณภาพดีนะครับ ไม่ได้สักมั่ว
เดี๋ยวห้ามพูดคำหยาบอีกเขาอัดคลิปอยู่ ดูเลย
ไม่ได้พูดคำหยาบครับ
อ่าก็อยู่ใน
อะไรนะ ให้มันมาตีแรงยังอ่ะ
เอ่อ
รัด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 ให้หมดรัดให้หมด
เราไปเกาะแรกนะครับ
คุณพ้นได้ยัง
จังเลย
อืม มีคนมาแย่งผมฟาร์ม โอ้มันมาแย่งอะไรฟาร์มเนี่ยขาดอีกแค่สองตัว
กบปลากัดกา
ขอบใจที่ตี damage ซอย เอ้า เพื่อนร้านนะ
พ่อรับโทรศัพท์หน้าเด้อแม่อาบน้ำข้าว
ถ่ายคลิปอยู่นะอย่าให้เอาไปลงนะ อย่าให้เอาไปลงนะ อืม นี่เราไม่ดี อารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าต่าง เป็นเลือดนะ อย่ารัดเพื่อนเออ อย่างนั้นแหละ
ไม่ได้เปิดมันได้เปิดพีพีป่ะ อู้มันไม่ได้เปิดอ่ะอู้น่าเสียดาย นะครับเขาก็ไม่ได้เปิดพีพี สักคนเลยนะครับ
ก็จริงอยากลงลงมาครับมาก ไม่ค่อยมีเวลาลง
แต่พื้นที่เพื่อนผมมันไม่พอไง
พื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ ไม่เป็นไร
พี่พี่ตรง
อยากหาลบอะไรออกก็ได้นะครับ
เลือดกูตีแล้วเดือดตาย
ต้องตีมันเหรอเพราะ
นะครับผมแก้แค้นให้เพื่อนผมแล้วนะครับ
เพื่อนเพื่อนมาตีให้หน่อยตีให้หน่อยตีตีเนี่ยไอตีเนี่ย
มันตีนัดเดียวตายเองตีเลือดแค่นั้นนะ
เพื่อนมึงเลยเนี่ย
อะไรโอ้มันเย้ยไอ้มันยังมันยังตัวที่กูตีให้มึงอ่ะ
เหรอ
เออเนี่ย กูไม่ได้ซอยมึงฟาร์ม เนี่ยอะไรเนี่ยกูซอยมึงฟาร์ม
มันก็ทำแล้ว
ไม่พูดคำหยาบแล้ว
อ้า
ผมผมไม่ผมจะไม่ได้
ฮะฮะ
แล้วเพื่อนผมไปอยู่อะไรบนฟ้าเนี่ย
โค้งค่อยมึงเด้อนี่เด้อ ใครมึงกูติดกระบองเพชรแล้วแล้วก็เราใส่
รอมันเกิดอ่ะเอ๊ะ ดี
ตี ปา
ยัง
เอ
ยังแม่
อุ้ยอย่ามาเพื่อน
ฮะ
อืม เนี่ยมันชอบแย่งฟาร์มเพื่อนใจเย็นดิ
เอ้ย
อืม
มาแล้วนะครับเปลี่ยนดาบก่อนนะครับ เป็นดาบคู่นะผมชอบและดาบดีมากเลยแล้วครับ อืม ง่ายสำหรับการฟาร์มนะ
เนี่ยเพื่อนมันแย่งฟาร์ม
ดูดิดูมันทำ อะไรมัน
เนี่ยเพราะเขาใหญ่เซิร์ฟดีไหม
ไอเซิร์ฟปะ
เฮ้ยไปตีบอบบี้ป่ะล่ะ
ตีมตีตีตีปะ ว
เราไปตีบอบบี้
ิ
ตีบอบบี้กัน เดี๋ยวเราไปกดบาร์บี้รอเพื่อนนะฮะ ที่ฟาร์มตรงนี้ฟาร์มไม่เถื่อนเกินนะครับ
มันเถื่อนตรงไหนเนี่ย
ก็เพื่อนมันแย่งฟาร์มนะครับเนี่ย
กู
ก็
ไม่ใช่คือคนอื่นนะคะไม่ใช่เพื่อนเรา
อารมณ์เสีย
คือใครก็ไม่รู้นะครับ
ใช่แล้วก็มีคนแย่งฟาร์มมันก็ถือว่าเพื่อนเหมือนกันแหละ
อืมน่
เดี๋ยวไปรอเกาะบ๊อบบี้นะ
โอเคเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา ทำไมมันชอบหลงคำพูดคำว่ากูวะเนี่ย เราพูดคำหยาบนี่แบบ
ขอไปด้วย ชินนะชินชา
โอ้กูซื้อหมวกนี่ได้แล้วเอ หมวกกันนะคุณยังไม่พร้อมนะ โอเคนะครับ
เหรอ
เมื่อกี้ผมพูดกับเพื่อนมานะครับ
ไม่ได้พูดใส่กล้องนะ
ผมไม่ได้พูดใส่กล้องนะ ก็อย่าหาว่าผมเลย
แต่ว่าตัวเอง
ออกไปเล่นข้างนอกก่อนไป เอาว่าถอดถุงขาเนาะอีก
ฮะ
ใส่ชุดนี้แล้วไปไปอาบน้ำให้
นอกมา นะครับ <coughs> แม่ผมจะแต่งตัวกลับบ้านนะครับ ซึ่งดูแบบแบบ
น้องพ่อฟังเสียงหน้า
ครับครับครับ
เนี่ย ดูกัน
มาตีบ๊อบบี้ ไปกันกี่บาทอ่ะวะ
ได้เงินแปดพัน
ไปไป
คุ้มคุ้ม ที่จริงก็คุ้มอยู่แหละ เงินยังไม่ถึงสามหมื่นยังสุ่มผลก็ได้
นั่นคือเกาะอะไรอ๋อเกาะแรก เอาค้างอ๋อเซิร์ฟ ไม่ใช่เซิร์ฟหรอกน่าจะเป็นเพื่อนนี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันนะ
ดูนามิดบ๊อบบี้เดินไวมาก
นับ
ปั๊บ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 
ตอนนี้อ่านมาสิบสองนาทีกว่าแล้ว บ๊ายบายนะครับทุกคน